ต่อไปข้อ 62 นะครับ จากการสำรวจปริมาณจราจรได้ข้อมูลดังแสดงในตารางข้างล่างนี้ จงหาค่า peak hour factor หรือก็คือ PHF นะครับ ก็ในตารางนี้ก็จะมีเป็นช่วงเวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้าถึงแปดโมง แปดโมงถึงแปดโมงสิบห้า ไปเรื่อยถึงแปดโมงสี่สิบห้านะครับ ก็คือมีช่วงเวลา สิบห้า นาที สี่ ช่วงเนาะ แล้วมันก็มีปริมาณจราจรมาให้ในแต่ละ สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้ก็เป็น volume นั่นแหละนะ ก็ถามว่ามันคืออะไรใช่ไหม PHF ก็อันนี้ขออนุญาตอ้างอิงหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือ factor ปริมาณจราจรสูงสุดในชั่วโมง peak hour factor นะครับ PHF ก็คือเมื่อให้อะไรอะอัตราการไหลสูงสุดเอามาเปรียบเทียบกับปริมาณจราจรทั้งชั่วโมงนะ ก็คือเราจะใช้ค่านี้ในการหาเหมือนกับอัตราส่วนของ volume ที่ในช่วงช่วงหนึ่งที่มัน peak ที่สุดอ่ะ มันถึงได้ชื่อ peak hour factor ไง ที่ peak ที่สุดอ่ะต่อทั้งชั่วโมงนั้นนั่นเอง โดย PHF เนี่ยวิธีการคำนวณนะครับก็คืออัตราส่วนระหว่างปริมาณรายชั่วโมง hourly volume ต่ออัตราการไหลสูงสุดในช่วงเวลา สิบห้า นาทีนะครับก็คือง่ายๆก็คือว่าถ้าเขียนเป็นสมการก็คือแบบนี้ เอาจำนวน volume ทั้งชั่วโมงอ่ะ hourly volume อ่ะ V ตัวใหญ่ข้างบนเนี่ยหารด้วย สี่ เท่าของไอตัวที่มันสูงที่สุดไอตัวช่วงที่มัน peak ที่สุดอะนะใน hour นั้นอ่ะเอามาเป็น วี สิบห้า ตัวนี้ แล้วก็มาหารกันก็จะได้ PHF แน่นอนว่าอ่ามันจะโดยโดยอาจจะไม่แน่นอนก็ได้บางทีอาจจะมากกว่าหนึ่งก็ได้แต่ว่าโดยทั่วไปมันควรจะมันควรจะน้อยกว่าหนึ่งแต่ถามว่ามากกว่าหนึ่งได้ไหมก็ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะโอเค นี่คือคอนเซ็ปต์คร่าวๆของ PHF เนาะ Peak Hour Factor ทีนี้มาคำนวณ Peak Hour Factor ของข้อนี้กันนะครับ ก็ผมก็เอาข้อมูลมาทุกทุกทุกสิบห้านาทีสี่ช่วงมาเนาะสองร้อยสิบ บวก สองร้อยเจ็ดสิบ บวก สามร้อย บวก สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ มา มันก็ได้ หนึ่งพันยี่สิบ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทั้งชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่ เจ็ดโมงสี่สิบห้าถึงแปดโมงสี่สิบห้าเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบ อันนี้เป็นคันต่อชั่วโมงนะ แล้วก็ไอในช่วง สิบห้า นาทีที่มากที่สุดเนี่ยในเวลาสี่อันเนี้ยก็คืออะไร สามร้อย ใช่ไหมผมก็หยิบสามร้อยมา แล้วก็ที่มันที่มันไปหารสี่ในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คืออะไร มันก็คือว่าอัตราส่วนระหว่างเวลาทั้งหมดต่อช่วงเวลาในแต่ละช่วงที่ทำการสำรวจนั่นเอง เพราะฉะนั้นไอ้นี่สำรวจ สิบห้า นาทีใช่ไหมมันก็เป็น หกสิบ หาร สิบห้า คือปกติเวลาสำรวจปริมาณจราจรเขาสำรวจ สิบห้า นาทีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น สี่ คิดเป็น สี่ ก็ได้นะฮะคำนวณมาปุ๊บกดเลขออกมาจะได้ ศูนย์จุดแปดห้า นั่นเอง ก็ข้อนี้ก็ตอบช้อยข้อหนึ่ง ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ